ศูนย์รวม dmax ไฟตาตั้งที่เยอะที่สุดในประเทศไทย วันนี้เฮียพามาดูกองทัพไฟตาตั้ง เริ่มต้นผ่อนแค่วันละสองร้อยกว่าบาท สวัสดีครับเฮียทีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่รถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะครับ อยู่ทางไปตลาดโรงเกลือ และสาขาชลบุรีนะครับ ใครอยู่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะ วันนี้เฮียมีกองทัพ dmax ไฟตาตั้งนะครับ คันแรกเลย ป้ายแดงออกใหม่ล้านสองกว่านะครับ เฮียลดให้แปดแสนกว่า เหลือแค่สี่แสนถ้วนนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับเป็น dmax ไฟตาตั้งเริ่มต้นผ่อนแค่วันละสองร้อยกว่าบาท ย้ำนะ ขายงบน้อย อย่าได้รถแบรนด์ชั้นนำประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ซ่อมง่ายนะครับ ใช้ง่ายที่สุดแล้วก็คือ dmax ขายต่อราคาก็ไม่ตกนะครับ อยู่ด้านหลังเลย เป็นศูนย์รวมรถ dmax ไฟตั้งที่เยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ ย้ำนะ เยอะที่สุดนะครับ ดูผ่อนเริ่มต้นประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ อยากได้คันไหนสีไหนนะครับนี่อยากได้สีไหนคันไหนนะครับ ทักมาเลยนะ dmax ไฟตาตั้งนะครับ ไม่ว่าคุณเกิดวันอะไรนะเฮียมีให้คุณทุกสีเลยนะ จะเป็นสีดำสีบอลสีทองนะครับ สีเทา เอาแบบมีอินเตอร์คูลเลอร์หรือเป็นตัวไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ย้ำนะ isuzu ผ่อนวันละสองร้อยกว่าบาทนะครับ ติดต่อเฮียทีได้เลยบอกว่าดูคลิปนี้จากเฮียทีนะครับ จัดเลยวันละสองร้อยกว่าบาท ติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างครับ ขอบคุณครับทำไมต้องเลือกซื้อรถมือสองกับบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เพราะเรามีรถให้เลือกกว่า สามร้อยคันเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านทั่วไทย เรามีศูนย์ซ่อมมาตรฐานครบวงจรพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญ รถทุกคันทดลองขับฟรี เปิดให้บริการมากกว่า สี่สิบ ปี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย